สวัสดีค่ะ พบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ เช้าวันที่ 11 ค่ะ Happy Sunday นะคะ ใครยังไม่ตื่นก็ตื่นเลยค่ะ มา คุยกับ pia nuch นะคะ พูดคุยกันค่ะ ปลุกตื่นทุกวันเลยนะคะ สวัสดีน้องๆอีกค่ะ พบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ เช้า เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจาก ตรุษจีนค่ะ เนาะ คนไหนที่ เชื้อสายจีนก็ ทำตรุษจีนไปนะคะ ปีนี้ <laughs> pia nuch ละเลยค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ ลุงเปียลืมนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ปีนี้ <laughs> ก็เลยเลื่อนค่ะ เลื่อนทำตรุษจีนค่ะ มีการเลื่อนด้วยนะคะ ของ pia nuch นะ อ้าว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มาทักทายกันแต่เช้าค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ามาค่ะ เจอกันอีกแล้วเช้าๆแบบนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรถามได้ค่ะ ยินดีตอบนะคะ ใครอยากรู้ เกี่ยวกับ ออสเตรเลียบางเรื่องถ้าตอบได้ก็ตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ เดี๋ยว pia nuch ก็ไปค้นหามาให้ค่ะ วันนี้พาไปเที่ยว ทุ่งลาเวนเดอร์อีกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะ เช้าๆแบบนี้เราก็ต้องส่งการบ้านกับพี่ยูทุกวันเนาะ เพื่อเราจะได้มีคลิปให้น้องๆได้เข้ามาชมค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปไหน เราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายคลิป แล้วมันร้อนด้วยค่ะ ออกไปไหนก็ไม่ได้ นั่งจับเจ้าอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ รอการพูดคุยนะคะ ค่ะ สีม่วงสดใสค่ะ จะมีสองสีนะคะ สีม่วงสดใส สวัสดีจ้าโบ ขอบใจนะ <laughs> จ้า วันนี้สายหน่อยค่ะ เพราะว่ารอเพื่อนจะมารับไปข้างนอกก็เลยรอยังไม่มาขึ้นไลฟ์ก่อนละกัน ขอบคุณนะคะ โบอ๋อเพิ่งตื่นดื่มกาแฟจ้ะ ดื่มไปเลยค่ะคุณ จะได้เตรียมตัวค่ะ ดื่มได้เลยจ้ะพี่ตื่นแต่เช้าอ๋อพี่ตื่นเช้าอยู่แล้วอ๋อไม่เช้าหรอก พี่ก็ดื่มกาแฟเรียบร้อยเหมือนกัน กาแฟ กล้วยหอม ครึ่งลูก แล้วก็ชีสแน่เห็นไหม <laughs> กินแบบฝรั่งเนาะกล้วยหอมกับชีสแล้วก็ coffee แค่นั้นเอง ตามสบายค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องส่ง YouTube <laughs> ดอกไม้อันเก่าค่ะ เมื่อวานมีเพื่อนมาก็เลยไม่ได้ทำค่ะ เลยไม่ได้ไปโหลดเอามาใส่ ก็เลยใช้อันเก่าไปก่อนค่ะ วันนี้เอ็กซ์ไซส์อีกไหม เอาเต้นกันตึมเลยนะ วันนี้ dance กันตึมเลยนะ <laughs> คิดท่าตัวเอง dance กันตึมเลยนะ ดอกไม้งามคนก็งามค่ะ คนก็งามเหมือนกัน ไม่ใช่จะงามแต่ดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวนี้ตื่นสายทุกวันไง เพราะว่า เช้าเช้าอากาศมันดีเนาะ มันเย็นสบายไงแล้วก็หลับ เลยไปเรื่อยเลยไงถ้ามันร้อนเราก็ตื่นแต่เช้าทีนี้อากาศเช้าเช้ามันก็เย็นสบายก็ตื่นสายก็เลยต้องขึ้นสายหน่อยนึงทุกทีก็ตื่นตั้งแต่ไก่โห่นะ ช่วงนี้อากาศจะนี่เริ่มเย็นขึ้นตอนเช้า ก็นอนสบายขึ้น <laughs> คิดท่าเต้นไว้เลยนะ เปิดเพลงแล้วก็เต้นอยู่คนเดียว เราก็เปิดทิ้งไว้เนาะ รอเพื่อนเข้ามาคุย แล้วก็ดื่มจิบกาแฟไปด้วย นี่ก็รอเพื่อนมาเหมือนกัน ยังไม่เห็นมาเหมือนกันก็เลยเอ้า ขึ้นไลฟ์รอซะเลย เดี๋ยวเขามาแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเนาะก็เลยเมาส์แตกเนาะ อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมวัน Family Day ก็ส่วนมากเนาะวันนี้มันวัน Family Day วันอาทิตย์เนาะเขาก็ อยู่กับบ้านกัน ทำนู่นทำนี่กินออกไปเที่ยว ไม่เลยพี่อะนะโบว่างทั้งวัน นอนอืดทั้งวันเลย อืม ช่วงเนี้ยพี่ว่างทั้งวัน นอนทั้งวัน อืดทั้งวันเลยนะ หลับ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  เราก็ไม่อยากขึ้นบ่อยๆ เรากลัว เราเกรงใจเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนจะต้องมา เนาะ จริงเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องมาก็ได้ใช่ไหมเนาะ แค่เนาะ เราก็ เนาะ เราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆไง เออ เดี๋ยวพี่ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดเช้าสายบ่ายเย็นนะเปิดไป ไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะ ใช่ไหมอ๋อ มีคนมาติดตามใช่ไหม เออ ของพี่ตั้งแต่เนี่ยเริ่มไลฟ์ใช่ไหม ก็ขยับขึ้นมานิดนึง นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ ไม่ได้ เพราะว่าของพี่ไม่ได้เปิดการมองเห็นเหมือนอย่างของเธอใช่ไหม เออ เหมือนกันแหละ เออ ก็ใช่ใช่ เนี่ย ของพี่ก็ขยับขึ้นมานิดนึง ตั้งแต่พี่ไลฟ์เนี่ย เพื่อนเพิ่มขึ้น ก็คือเขาเข้ามาดูเราแล้วเขาก็มาหาเราแล้วเราก็กลับไปหาเขาไงใช่เขามาหาเราบางทีเขาเห็นเราเราก็กลับไปหาเขานั่นแหละ ก็เหมือนกันแหละเพราะคือมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเนาะที่เราต้องไปหาแลกซับตอนนี้ก็ไม่ต้องไปหาแลกซับแล้ว อืม โอ้พี่อะกว่าจะไล่หาเวลาเข้ามาเสร็จแล้วก็ต้องเนาะพี่ก็กลับไปหาทุกคนเลยอะทุกคนเลยไปดูให้สองสามคลิปเหมือนพี่ไปแหละเออเนาะใช่ไม่ต้อง นั่นแหละเกรงใจไงก็เลยที่จริงอะพี่นะว่างอะช่วงนี้จนถึงเดือนปลายเดือนมีนาว่างอะใช่ไหมเออนั่นน่ะสิก็เนี่ยนะเดี๋ยวพี่ก็จะเนี่ยว่างใช่ไหมก็เปิดไลฟ์ไปใช่ไม่มีใช่ใช่อ๋อไลฟ์นี่คือการเปิดการมองเห็นของคนอื่นใช่ไหมเออนี่แหละเดี๋ยววันนี้แหละพี่จะจัดเลยเช้าสายบ่ายเย็น <laughs> ใช่ ใช่ ถูกต้องนะ โหไปคืนนี่ วันละสามบ้านสี่บ้านนี่ก็หมดเวลาเนาะเพราะเราก็ต้องมีภารกิจที่จะต้องทำใช่ไหม ก็เหมือนกันแหละ เราก็ทำไปเปิดไปเฉยๆนะ ไม่มีใครมา เราก็ไม่ได้ว่าอะไรรู้อยู่ว่าทุกคนเขา ยุ่ง ทุกคนเขาก็ต้องทำมาหากินเขาต้องยุ่งนะเออถ้าอย่างแก่แล้ว retire แล้วอย่างพี่เขายังชั่วมีเวลาทั้งวี่ทั้งวัน อืม ก็นั่นแหละนะ ต้อง มันก็ต้องชอบกันแหละ มันถึงจะไปหากัน ถ้าบางทีเออคนไหน เข้าไปฟังแล้ว เออ มันไม่คลิกกับเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไป เออ เราก็ไม่ไปอีก แต่ถ้าเราไปแล้วเราชอบไง คุยกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ไปเห็นเขาขึ้นเราก็รีบไปเลย อืม ออนไลน์นะ ไม่ได้เจอกันนะ จะไม่ชอบเหรอ อะ พี่ส่วนมากถ้าพี่เห็นแล้วพี่ก็ไปไปไปให้หน่อยนึงแล้วพี่ก็ออกเพราะว่ามันหลายบ้าน เหรอ อ้าวเดี๋ยวพี่อะมั่งเนาะครั้งละ15 นาทีนะพี่ก็เปิดของพี่ไว้อย่างเงี้ยนะ <laughs> ใช่ อะพี่จะเริ่มละแต่วันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนมาก่อน แล้วพี่ก็เปิดทิ้งไว้นะแล้วก็ตอบมาอุ้ยพี่นะว่างทั้งวี่ทั้งวันโบเอ้ย ว่างอะ20 ชั่วโมงอะ ใช่ ก็เปิดไว้ไลฟ์ก็ทำงานของตัวเองด้วย เอาแค่ครั้งละ15 นาทีเนาะโอเคโบ ขอบใจมากๆ นี่ก็จะถึง15 นาทีละเดี๋ยวพี่ลงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย บ่ายเอาใหม่ เปิดไว้ เดี๋ยวหาภาพมาลง แล้วก็เปิดทิ้งไว้15 นาที อืม จะได้วางไว้ อือฮึ ใช่ รถเนี่ยขึ้นสามครั้งแล้วมั้งเนี่ยพี่เห็นเนี่ยพี่ไปเมื่อเช้าครั้งหนึ่งแล้วพอดีพี่ขึ้นเนี่ยสามครั้งแล้ว โอ้ของแกขึ้นปับปับปับเลย ใช่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ถูกต้อง โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะโบไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้ความรู้ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ